สวัสดีค่ะ พี่ฟ้านะคะ
พี่ชื่อพี่ยูเลสนะครับ
เรามาจากสาขาวิชานิเทศศาสตร์และนวัตกรรมสื่อ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ครับวันนี้นะครับเราก็มาในโครงการของ MCRU จอมบึงสัญจร สร้างคนทันสื่อนะครับที่โรงเรียน สวนผึ้งวิทยานะครับ ในวันนี้นะครับเรามาสอนน้องๆเกี่ยวกับเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อ โฆษณาเกินจริง Fake News กฎหมายและจริยธรรมสื่อครับเพื่อนะครับเป็นการเสริมสร้างเกราะป้องกันให้กับน้องๆในการใช้สื่อออนไลน์ในชีวิตประจำวัน
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สถานที่จัดกิจกรรม ซึ่งมี3ฐานค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ว่าน้องๆจัดกิจกรรมอะไรต้อนรับน้องๆบ้าง ไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ ฐานแรกเดี๋ยวเราไปดูค่ะ เสียงกรีดกราร์ดมากเลยทุกคน น่าจะสนุกเดี๋ยวไปสอบถามคนข้างในกันค่ะ ขอสอบถามหน่อยนะคะ ว่าฐานนี้เป็นยังไงคะเป็นฐานอะไร
ได้ครับ อ๋อฐานนี้เหรอครับฐานนี้จะเป็นการหมุนวงล้อครับเป็นการหมุนวงล้อก็คือ เราจะแจกลูกอมไปให้แต่น้องแต่ละกลุ่มเราจะแบ่งน้องออกเป็นกลุ่มๆนะครับแล้วพอแบ่งเสร็จปุ๊บ ในวงล้อก็จะมี ตัวเลือกที่เขียนบอกเอาไว้ว่าจะรวยหรือว่าจะเจ๊ง และให้น้องเอาลูกอมที่เราแจกไปเอามาพนัน ให้เอาออกมาพนันถ้าขึ้นไปที่รวยก็จะได้ตามจำนวนที่พนันไว้ แต่ถ้าออกเจ๊งก็จะเสียทุกอย่างเลยครับ
น้องจะได้อะไรจากนี้คะ
อ๋อมีข้อคิดดูอย่างหนึ่งครับคืออันนี้บอกใครไม่ได้นะครับบอกน้องไม่ได้คือ
กระซิบก็ได้ค่ะ
ในวงล้อจริงๆมันล็อกเอาไว้ครับล็อกเอาไว้ว่าจะต้องเจ๊งเท่านั้น
อ๋อโอเคล็อกไว้ใช่ไหม
มันก็เลยจะเอาไว้สอนได้ตอนท้ายก็เราก็จะบอกน้องว่าสุดท้ายแล้วการพนันก็ไม่เคยทำให้ใครรวย
อ๋อนี่คือกระซิบแล้วได้ยินหมดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ยินครับอันนี้เก็บไว้แล้วครับ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปสอบถามน้องๆกันนะคะทุกคนว่าน้องรู้สึกยังไงสนุกหรือเปล่ากับกิจกรรมนี้ไปเลยค่ะ กิจกรรมนี้หนูรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เออได้ความรู้ดีค่ะการพนันไม่ใช่สิ่งที่ดีค่ะ เออมีได้ก็มีเสีย
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องได้อะไรจาก ฐานนี้มั่งครับได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง
ได้เรียนรู้เรื่องการพนันครับว่าแบบ การพนันเป็นสิ่งแบบเสี่ยงอยู่แล้วครับ
แล้วสุดท้ายฐานนี้สอนอะไรให้เราได้รู้บ้างครับ
อ่า <laughs> สอนว่าแบบการพนันมันเป็นสิ่งไม่ดี ครับ
เดี๋ยวเรานะคะก็จะแอบเข้าไปดูในฐานกันทุกคนอันนี้เป็นฐานลับมากมีอยู่ฐานเดียว ไปกันค่ะ ที่จะขอสัมภาษณ์ว่าฐานเนี้ยเป็นฐานอะไร
เป็นฐานเกี่ยวกับการบูลลี่ค่ะ แล้วก็วิธีการป้องกันตัวเองค่ะ
แล้วเราจะให้น้องทำหรือจัดกิจกรรมอะไรบ้างกับการฐานนี้เรื่องการบูลลี่
ก็คือจะให้มีการเกี่ยวกับการคำที่เคยแบบโดนบูลลี่นะคะ แล้วก็วิธีการป้องกันว่า ถ้าสมมุติเราโดนบูลลี่เนี่ยเราจะมีวิธีการรับมือยังไงกับที่เราโดนนะคะ
น้องเคยโดนบูลลี่ไหมครับ ถ้าน้องเคยแล้วน้องมีวิธีป้องกันวิธีแก้ปัญหายังไงบ้างครับ
ก็ บอกเขาดีๆค่ะ
บอกเขาดีๆบอกว่ายังไง
บอกว่าคำนี้ไม่ดีนะล้อกันไม่ดีค่ะ
โอเคค่ะ เคยโดนใช่ไหมเคยโดนบูลลี่ไหม
ก็เคยโดนครับ
โดนยังไงบ้าง
บูลลี่ว่าไอ้ดำไอ้เตี้ย
ไม่ดีเนาะแล้วเราจะจัดการปัญหา เราจะจัดการแบบปัญหายังไงบ้างกับการที่เราโดนบูลลี่มา
พยายาม ไม่สนใจแล้วก็ปรับปรุงตัวเองครับให้ดีขึ้น
ดีเป็นความคิดที่ดีมาก ไม่สนใจ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นฐานสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ น้องๆว่าน้องๆทำอะไรกันเป็นฐานสุดท้ายแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปสัมภาษณ์น้องกันค่ะทุกคน น้องเพิ่งตอบคำถามไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องกันค่ะ ไปเลยค่ะ อันนี้คือกลุ่มอะไรหนูรู้ไหมว่ามันขอให้ทำอะไรบ้าง
เขาให้วิพากษ์วิจารณ์ข่าวแล้วก็ตอบว่าข่าวนั้นน่าเชื่อถือหรือเปล่า
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เราได้รู้อะไรบ้างกับฐานนี้
ได้รู้เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าแบบ ทราบข้อเท็จจริงหรือว่า ไม่จริงจากข้อมูลที่เราอ่านค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องสองคนเราจะมาถามน้องนะคะ ว่าน้องรู้สึกยังไงกับกิจกรรมนี้บ้าง
ก็สนุกครับได้ความรู้เยอะมากเลยครับ
ได้อะไรจากฐานนี้คะ
ก็ได้เรื่องเกี่ยวกับข่าวเท็จข่าวปลอมอย่างเงี้ยครับ fake news มาเยอะมากครับแล้วก็ได้
มิสแกรนด์เลย
ส่วนตัวหนูนะหนูรู้สึกว่าหนูได้ความรู้แล้วก็ได้แบบเกี่ยวกับพวกเรื่องกฎหมาย แล้วก็แบบ ยังไงอะความรู้เท่าทันสื่อโซเชียลอะไรแบบนี้ต่างๆ แล้วก็ได้ขนม
ได้เยอะไหมคะขนม
ได้เยอะมาก
โอเคค่ะ <laughs> ไม่เกินโอเคโอ้ยมงลงไปเลยจ้า ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับน้องหวังนะคะ น้องหวังนี่เราคือกิจกรรมอะไรคะ
ในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรม เช็คข่าวนะครับผมว่าข่าวเนี่ยมีความน่าเชื่อถือหรือมีความไม่น่าเชื่อถืออย่างไรนะครับผมคือจะให้น้องเนี่ยอธิบายเหตุผลว่าข่าวข่าวนั้นเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือไหมเพราะอะไรถึงมีความน่าเชื่อถือเพราะอะไรถึงมีความไม่น่าเชื่อถือครับผม
น้องหวังคะแล้วน้องได้ อะไรไปกับกิจกรรมตรงนี้บ้าง
ครับในส่วนของผลที่ผมคาดว่าน้องจะได้รับไปนะครับในส่วนของการพิจารณาตัวข่าวครับผมหรือตัวสื่อเนื้อหาต่างๆนะครับที่น้องเนี่ยได้รับผ่านการอ่านการฟังก็ดีนะครับผมหรือจะเป็นผ่านช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ถ้าแบบเบื้องต้นเลยก็จะเป็นการอ่านกับการพิมพ์การฟังต่างๆนะครับมันจะเป็นทักษะของตัวน้องเองนะครับผม
ครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับที่หน่วยงานกสทชได้มาจัดให้กับโรงเรียนเนี่ยน้องคิดว่ามันดีหรือว่าไม่ดีต่อตัวน้องเองต่อตัวน้องๆเพื่อนๆแล้วก็โรงเรียนอย่างไรบ้างครับ
ถ้าเป็นในส่วนตรงนี้นะครับที่หน่วยงานกสทชเนี่ยได้เข้ามาจัดกิจกรรมในโรงเรียนแบบอย่างตรงนี้นะครับกิจกรรม
อืม
คนทันสื่อใช่ไหมครับผม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างดีจนดีเยี่ยมเลยครับผมเพราะว่า
อืม
เป็นการให้ตัวเด็กเนี่ยได้รับความรู้นะครับผมด้านการใช้สื่อ Social ออนไลน์นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นการพิจารณาตัวข่าวต่างๆว่าแบบข่าวนั้นมีความน่าเชื่อถือมากแค่ไหนเราควรรับมือกับข้อมูลข่าวสารในโลกออนไลน์อย่างไรนะครับผมแล้วก็ ควรจะใช้สื่อ Social ออนไลน์ในทางที่ถูกต้องว่าเราควรมีวิธีในการใช้การอย่างไรแชร์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์เราต้องใช้ความคิดในการคิดวิเคราะห์ครับผม
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับในตอนนี้นะครับโครงการ MCRU จอมบึงสัญจรสร้างคนทันสื่อที่ไหนนะครับพี่ฟ้า
ที่โรงเรียนสวนผึ้งวิทยาค่ะ
ครับก็ได้จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆนะครับก็ได้ความรู้มากมายเลยทีเดียวทั้งในเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อในเรื่องของโฆษณาเกินจริงแล้วก็ Fake News ครับไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆนะครับที่อยู่ในชีวิตประจำวันของน้องๆทั้ง Facebook Instagram Line แล้วก็ TikTok ต่างๆนะครับน้องๆได้ความรู้แล้วก็เกราะป้องกันในการป้องกันตัวเองจากสื่อต่างๆได้ดีทีเดียวเลยครับสำหรับวันนี้นะครับ พวกเรานะครับตัวแทนจากนักศึกษา สาขาวิชานิเทศศาสตร์และนวัตกรรมสื่อก็ขอลาไปก่อนโอกาสหน้าจะมีกิจกรรมอะไรดีๆให้เราได้รับชมอีก อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ